เปิดกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่มพิมรี่พาย หรือจะสู้กล่องสุ่ม ลอตเตอรี่ได้ ของพิมรี่พาย 100,000 กล่องสุ่มลอตเตอรี่ ทั้งหมดนี้ 176,000ค่ะ 5 กล่อง 176,000 พิมรี่พายก็หาให้ไม่ได้นะคะ คนบ้าลอตเตอรี่เท่านั้นที่จะเข้าใจ พิมรี่พายก็สู้ไม่ได้ กล่องสุ่มลอตเตอรี่นะคะ กล่องสุ่มลอตเตอรี่ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ ต้องมีดวงเท่านั้น เพื่อนๆมาดูกล่องสุ่มลอตเตอรี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ต้องมีโควต้านะคะ ถึงจะได้บอกเลย พิมรี่พายก็สู้ไม่ได้จ้าพิมรี่พายก็หาให้ไม่ได้นะคะ 5 กล่อง 176,000 เบาๆสุ่มเอาค่ะ จะถูกไม่ถูกก็แล้วแต่